สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับมื้อนี้มากินข้าวป่านี่ครับ ปลาธรรมชาติครับปลาในรอบของมายามรอบครับ เฮ็ดแนวกินกินกันครับมาเบิ่งบรรยากาศครับ ครับในครัวกำลังเฮ็ดแนวกินครับ พี่ซ้อยยังตำทั่วบ่ ตำทั่วครับมีตำทั่วเมนูหลายอย่างครับมื้อนี้ คนรอกันมาครับคนรอ นี่ครับมากันหลายคนครับมื้อนี้
ผมมารอบนึงเลยนี่
ทีมงานคุณภาพ
บ่แม่น
เฮ็ดแนวกินกินกันครับกินข้าวปลาครับมื้อนี้
มีตะขอมีตรงนู้นครับ
โอ้โหคอ ข้างหม้อกำลังสิต้มปลาครับ ใส่บักดันพอครับสมุนไพรโอ้ น่ากินครับน่ากิน กำลังสิคั่วปลาให้น่ากินครับ
Wow.
ปลาขึ้นใหม่ๆครับปลาติดรอบ
กินแล้วไว้นอนของเจ้ามาแรง
ปลาหมู
ไม่มัก
ปลาหมูปลากดปลากระแยงครับ
มัก
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
กินแกงไว้แล้วบักกระดันก็ได้นอนมาแรง
กำลังคั่วกัน
เป็นหยังใจสิขาด
ข้างสองหม้อเลยครับข้างสองหม้อเลยที่นี่ปิ้งปลาพร้อมครับ
Wow.
ปิ้งปลาต้มปลาสองหม้อเลยครับ ทางนี้กำลังคั่วปลาอยู่ครับ ก้อยปลาทั้งหมดนี่
ก้อยก้อย
มันปักจนปวดจนขิง
ซอยตอนนี้ไงมันว่าก้อยปลา ก้อยวงแหวน
ขี้เหี้ยนะครับพี่น้องขึ้นมา
มีน้ำจิ้มพร้อมน้ำพริกนี่ครับ บรรยากาศครับทีมงานเรา
ไม่บ่แล้วพักไม่พักไม่
บรรยากาศครับ บรรยากาศดีดีครับ
พี่แสงน้ำพี่แสงพี่แสงมาดิ่งเนี่ย
บรรยากาศในทางก็จะเป็นเพื่อเดินห้องมาครับเป็นคลองหนึ่งครับ ธรรมชาติครับ ทางนี้จะเป็นสายตอนครับสายตอนกระบ้างรอบนี่ครับดักปลานี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศดีดีครับ มากินบรรยากาศกินข้าวปลามานี่ อันนี้ปลาเตรียมต้มครับ
Wow.
ต้มแบบอีสานบ้านเฮานี่ต้มใส่มะกะดันครับแซ่บๆนี่
สีครับ
จุตอนนี้ไง
ปลาครับผม
แซ่บบ่แซ่บบ่พ่อ
ธรรมดาเขากินปลาซาบิเอ้ยปลาพวกไอ้ญี่ปุ่น
พูนพอขอเอาพอขอจัดไป
นี่คือปลาแบบบ้านเฮานะครับผมปลาน้ำจืดนะครับ
ไปยังก็
ตัวนี้ว่าเมียง
ไปสะเดาบ่
ตัวนี้ว่าเมียงบ่ตัวนี้เป็นหาเก็บ
ปลาใส่ต้ม
Yes!
ยังดีอยู่เลย
โอเคใส่นี่น้ำเลย
ทั้งต้มปลาทั้งกีเขาพี่น้องเอ้ยนี่ บรรยากาศแบบบ้านๆกีเขาห้องทองกัน ใส่ปลาเรียบร้อยครับสองหม้อเลยหม้อนี้ใหญ่กว่า ปลาหลากหลายชนิดครับต้มแบบอีสานแซ่บๆเลยครับ สุดยอดสุดยอดกำลังเก็บก้อยปลาครับ
Yes!
ใส่เครื่องแห้งเรียบร้อยใส่ผัก
ครัวบ่ สิไปครัวบ่
ว่าแล้ว ปลูกฝีมือดีบังขโมงครับ
คือบ่หอมซั่น เคี่ยวหอมบ่
ก้อยปลาแซ่บๆครับมันครับ แบบอีสาน
ใส่อันแก้วเพียเจ้าไว้ใส่นี่
นี่แก้วเพีย
ก้อยปลาครับ
นี่คือก้อยปลานะครับ ก้อยปลานะครับ เดี๋ยวขอมา
Yes
โอเค แซ่บๆ เดี๋ยวได้เวลากินข้าวแล้วนะครับ
ซิมเบิ่ง
กับข้าวพร้อมหมดแล้ว
พ่อครัวซิมเบิ่ง
โอเคครับ
ไปเลย
ขอบคุณหลายๆที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์
พอดี พอดีเนาะ
นะครับ
แซ่บๆ ครับผม พร้อมกินแล้ว ปิ้งปลากินกับส้มตำครับ ปิ้งหัวปิ้งโตผม ปลารวม ปลาสร้อยปลาขาว ปลาไปปู แม่ครัวกำลังส้มตำ ฝีมือ ฝีมือ แซ่บๆ เด้อแม่ครัว อาหารเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมกินครับผม
Yes.
ของกินอีสานบ้านเฮาหลายๆ มาเบิ่งครับ
มาเด้อ มาเด้อ
พร้อมกิน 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 มา มาครับ
ข้าวนำกันมาเด้อครับ
มา มา
ต้มปลา ก้อยปลา ส้มตำ
มา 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 มานั่งมาจุ่มกันอยู่นี่ให้หมดนะครับ
อย่าหยับเลย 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 คันหยับแล้วพอแล้ว คันหยับหมู่หยับน้ำพี่ก็ได้
อย่าหยับนะครับ อย่าหยับ
ห้ามหยับ
ห้ามหยับนะครับ พร้อมนั่งลง
นี่มันเป็นลูกเป็นปลาเนี่ย
มาได้เลยครับ พร้อมกินครับ
มาเร็ว มาเร็ว มา นั่งเลย นั่งเลย วงไหนก็ได้ วงนู้นก็ได้ วงนี้ก็ได้ ตามความสบายใจ
ผมหายาระบายก่อน นี่คือยาระบาย
กินข้าวกินปลาเรียบร้อยไปแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนครับ สุขสบายดีทุกคนเด้อครับ